สวัสดีครับ เอ่อวันนี้ร้านป้ายไฟ .com นะครับ จะมาสอนทางการทำป้ายไฟบ้านนะครับผมเนื่องจากมันมีหลายคนถามทางเราเข้ามาว่าเฮ้ยทำยังไงเหรอต่อยังไงเหรอใช่ครับมันต่อแตกต่างจากการใช้ถ่านนะครับอ่าวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำไฟบ้านกันดูนะครับ อ่าอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับ หนึ่งนะครับคือป้ายไฟตัวนี้นะครับผมที่ยังไม่ทำการบัดกรีนะครับผม สองหัวแรง สามตะกั่วนะครับสี่น้ำยาประสานนะครับอ่าห้าหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงตัวนี้จะเป็นแบบ switching นะครับผม อ่าแล้วก็ตัวต้านทานนะครับสองร้อยยี่สิบโอห์มนะครับ อ่าแล้วก็สายไฟอ่าอยู่ไหนอยู่นี่นะครับนี่ครับสายไฟนะครับผม อ่าครับต่อมานะครับผมจะเป็นการ คำนวณหม้อแปลงนะครับว่าเออเราจะเลือกซื้อยังไงใช้กี่แอมป์ใช้กี่โวลต์นะครับอ่าสิ่งที่ผมแนะนำคือ ใช้หม้อแปลงสิบสองโวลต์นะครับจะมีบอกอยู่ข้างๆนะครับ อ่าครับผมแล้วขนาดแอมป์เราจะดูได้ยังไงเราต้องทำการคำนวณหลอด LED ครับผมว่าเราใช้หลอด LED กี่หลอดอ่าตัวอย่างนะครับ เช่นบ้านนี้เราใช้ LED หนึ่งร้อยหลอด เราก็จะใช้ LED อ่ะจะกินกระแสประมาณดวงละสิบมิลลิแอมป์นะครับแล้วก็เอาหนึ่งร้อยคูณสิบกำลังลบสามจะเท่ากับหนึ่งแอมป์ครับผม ก็จะใช้หนึ่งแอมป์แต่ป้ายนี้นะครับ จะใช้ประมาณมันมีประมาณสามร้อยดวงครับผมเลยซื้อ สามจุดห้า แอมป์มาครับ ผมซื้อ สามจุดห้า แอมป์มา อ่าการซื้อหม้อแปลงนะครับขนาดแอมป์เกินได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าแอมป์ไม่พอ หลอดไฟมันจะสั่นๆนะฮะต้องต้องไปเพิ่มแอมป์ให้มันสูงครับผม ครับผมช่วงนี้เราจะมาดูว่าเขาต่อกันยังไงเอามาพูดถึงภาคทฤษฎีก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็คือว่า ผมใช้หม้อแปลงขนาดสิบสองโวลต์นะครับจะต่ออนุกรมสามนะครับผมก็ เราก็เอาหลอด LED มาสามหลอด หลอดแรกที่ขาบวกเอาเข้ากับ อาร์ สองร้อยยี่สิบ โอห์มนะครับแล้วก็อีกสามหลอดก็ทำขาไขว้กันจนหลอดสุดท้ายจะเหลือขาลบก็เอาขาลบอ่ะมาเข้าหม้อแปลงที่ขาลบ ที่ไฟลบนะครับส่วนขาบวกเนี่ยก็มาเข้าที่ไฟบวกแล้วถ้าเรามีอีกชุดหนึ่งล่ะ แล้วก็ต่อเหมือนกันครับแล้วก็เอาบวกมารวมกับบวกลบมารวมกับลบแล้วเข้าไปที่หม้อแปลงครับผม พอเข้าใจกันไหมครับ อ่าแล้วทีแล้วต่อไปเราจะมาดูในช่วงปฏิบัติกันครับผม ครับผม คราวนี้เรามาดูการปฏิบัติกันว่าเขาทำกันยังไง โอเคครับ ตอนแรก ผมจะต่อให้ดูทั้งสองชุดนะครับ ก็ทำการตัดขาตัวต้านทานออกสักข้างหนึ่ง ข้างไหนก็ได้ครับ เพราะว่าตัวต้านทานไม่มีขั้วครับผม ข้างไหนก็ได้ แล้วก็เอาไปปักไว้ในน้ำยาประสานนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคของผมนะครับ สองตัว ก็ปักไว้อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เรามาดูที่ตัว LED กัน อนุกรมสามใช่ไหมครับ อ่ะ หนึ่ง หลอดหนึ่ง หลอดสอง หลอดสามนะครับ อ่ะ แล้วก็ดึงบวก ลบ บวก ลบ บวก ลบ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ อย่างนี้แล้วนะครับ ทำการบัดกรีครับผม บวกมา ครับผม นี่นะครับ ไปที่จุดตัดนะครับผม ครับ แล้วทีนี้ ทำการตัดขา ให้สั้นสักประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ต้อง แต่ไม่ต้องสั้นจน มากเกินไปนะครับ ขาลบผมจะเหลือไว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะทำการโยงเข้าหากันได้ จะได้ไม่ต้องเปลืองสายไฟนะครับ ก็เอาตัวต้านทานมา ที่ตะกั่วนะครับ แล้วก็นี่ครับ เอามาเข้าขาบวกของหลอดแรก หลอดแรกนะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาทำชุดที่สองกัน ก็คือว่าถ้าจะไม่ต้องการที่จะเปลืองสายไฟมาก ก็ วางแผนสักนิดหนึ่งว่า เอ้ย จะเอานี่ไว้ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาชุดที่สอง บวก ลบ บวก ลบ บวก ลบ นี่นะครับ ทำการบัดกรีเหมือนเดิม แล้วก็ตัดขานะครับ อืม เมื่อตัดขาเรียบร้อยแล้วก็เอาตัวต้านทานมาต่อเหมือนเดิมนะครับ ที่ขาบวกของหลอดแรก อ่า ทีนี้แห้งแล้วนะครับ จำทฤษฎีได้ไหมครับว่าบวกไปรวมกับบวก ลบไปรวมกับลบนะครับ นี่นะครับ บวกมารวมกับบวกนะครับ ลบจะมารวมกับลบนะครับ แล้วเข้าไปที่หม้อแปลงอ่ะ ทีนี้เรามาดูกัน ผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเปลืองสายไฟนะครับ ผมมีเทปกาว นี่นะครับ ผมจะทำการดึงลบมาหากันโดยที่ไม่ทำให้มันช็อตนะครับ ก็แปะเทปกาวลงไป อ่า อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงเข้ามาหากันครับ ปึ๊บ คราวนี้ลบมารวมกับลบแล้วนะครับ อ่า ลบมารวมกับลบแล้ว ทีนี้บวกครับผม ดึงเขาเข้ามาหากันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเปลืองสายไฟนะครับผม ต้องวางแผนนิดนึงว่าจะเอาอะไรไว้ตรงไหนนะครับ นี่นะครับ แล้วคราวนี้ เราก็ทำการต่อนะครับ อ่า ผมอยากจะแนะนำอีกอย่างนึงครับว่า เห็นตรงนี้ไหมครับ แอล เอ็น คือไฟบ้านนะครับ ที่จะต่อเข้า โวลต์บวกโวลต์ลบคือไฟบวกไฟลบนะครับ อย่าต่อผิดนะครับ ไม่งั้นจะพังทันทีเลยนะครับ แล้วก็มาดู อ่า อันนี้ลบนะครับ ลบแล้วก็มานี่ บวกนะครับ อ่ะ ทีนี้ลองทำการเสียบปลั๊กไฟดู นี่นะครับ อ่า เห็นไหม โอเคนะครับ ผมต่ออย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ก็ภาคทฤษฎีก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ครับผม ทีนี้เราจะมาดูป้ายที่ต่อเสร็จแล้วว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับคือป้าย Merry Christmas นะครับผม ช่วงนี้ช่วงเดือนตุลาธันวาคมนะครับ เทศกาลคริสต์มาสนะครับ อ่า ด้านหน้าดูสวยงามมากมายนะครับผม ดูด้านหลังนะครับ เบื้องหลังเป็นอย่างนี้ครับผม ผมมั่นใจว่าหลายคนดูไม่รู้เรื่องครับ บางทีผมยังงงเลยครับ อ่า ทีนี้เราทำการทำการเสียบไฟบ้านให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า เป็นไงครับ อืม แสบตา ครับผมนี่คือผลงานจากร้านป้ายไฟ .com นะครับ ติดตามผลงานของเราได้ที่ Facebook นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอทคอม สแลช ร้านป้ายไฟนะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ร้านป้ายไฟ .com นะครับ ได้ตลอดเวลาเลยนะครับผม ขอบคุณครับ
울려 퍼지는 음악에 맞춰 Everyone put your hands up and get your drinks up. 온 세상이 함께 미쳐. Everyone put your hands up and get your drinks up. Now put your hands up, put your hands up.